เฮ้ยผมอยู่ไหนอะทำไมรอบข้างไม่มีพื้นเลย มีแค่ต้นไม้โง่ๆต้นหนึ่งกับหีบข้างในหีบมีอะไรอุ้ยของเพียบเลยโอเคแท็บแท็บแท็บมาก่อนเพื่อความอยู่รอดเรายังไม่รู้เลยว่าอยู่ที่ไหนเรามีพลั่วตรงนี้มีหินเราขุดหินได้ อ้าว แล้วหินผมมาอ๋อนี่ไงโอเคกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้ฟังทุกท่านด้วยนะฮะอยู่กันในเกม Blockman GO ใช่และนี่คือ map skyblock ฮะที่บอกเลยว่าเป็นการเอาชีวิตรอดที่พื้นที่ที่ข้างๆนั้นเป็นท้องฟ้าใช่ถ้าคุณตกลงไปนั้นตายหาแน่นอนเกมนี้ก็คือคุณต้องมีชีวิตรอดให้ได้แบบคุณมีพื้นที่แค่นี้กับมีหินที่สามารถสร้างได้ไม่จำกัดกับต้นไม้หนึ่งต้นแล้วก็เกาะข้างๆอีกเล็กน้อยที่คุณสามารถต่อเพื่อไปเอาของได้นะงั้นเดี๋ยวผมขอตัดต้นไม้ก่อนดีกว่าเพราะว่ายังไงยังไงต้นไม้ก็เป็นอะไรที่สำคัญไม่ใช่น้อย เอ้าไม้ผมทำไมไปค้างข้างบนนั้นโอเคได้มาแล้วอุ้ยผมมันจะได้ต้นอ่อนต้นแบบอ๋อนี่ต้นกล้ามาด้วยเยี่ยมเลยโอเคเดี๋ยวใส่ชุดเกราะกันก่อนโอ้ผมลืมแนะนำพิธีกรหลักของเราในวันนี้ไปเลยฮะพี่หลังฮะนี่เห็นไหมเฮียแกหัวทองด้วยใช่เฮียแกเป็นชาวต่างชาติหัวทองปึ๊บนี่ไงผมเอาชุดเกราะใส่ก่อนโอเคใส่ชุดเกราะให้พี่หลังเรียบร้อยดูเหมือนถ้าผมขุดใบไม้ไปผมจะมีโอกาสในการได้ต้นโอ๊กอะไรพวกนี้มาด้วยแต่ดูเหมือนขุดบนต้นแล้วจะได้ต้นสนมาแค่แบบ2อันเองฮะทำไมมันได้น้อยจากฟ้าที่ผมก็นึกว่าจะได้มาเยอะทางไปต่อผมจะขุดดินไปปลูกไปต่อข้างๆผมจะต้องเอาดินเพื่อต่อพื้นที่ไปผมขุดดินได้ไหมได้ผมขุดดินตรงนี้ได้ตรงนี้เนี่ยเราอาจจะลดความชันมันสักนิดหน่อยเพื่อที่เราจะได้เอาดินไปเพื่อขยายด้านข้าง อุ้ยตรงนี้เป็นทรายด้วยนี่ขุดมั่วๆไม่ได้นะขุดแล้วแบบมีโอกาสตกด้วยนะครับซึ่งพอตกไปผมว่าของในตัวผมต้องหายแน่นอนอาจจะต้องเริ่มเล่นใหม่เลยก็ได้อุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วคุณอุ้ยตรงนี้ยังเสียวเพราะผมนี่คือของตกเลยเนี่ยโอ้ไม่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 เราต้องขุดอย่างระมัดระวังเมื่อกี้เห็นไหมมันเป็นหลุมเลยอะเอาว่าเดี๋ยวเราปิดตรงนี้ก่อนละกันกลัวตกฮะกลัวตอนนี้ใจคือกลัวตกอุ้ยนี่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 ไม่ได้เลยแถวนี้ขุดไม่ได้เลยต้องกบไว้ก่อนโอเคผมว่าผมจะต่อไปด้านข้างตรงนู้นนะโอเคต่อตรงอุ้ยค่อยๆเดินนะค่อยๆเดินต่อจืบจืบโอเคได้กล่องเอากล่องเอากล่องเสียงข้างในมีนมปังโอ้โหแม่เจ้าเหมาะกับฝรั่งอย่างเรามากโอเคผมจะปลูกต้นไม้เพิ่มตรงนี้ก็ตรงนี้สักต้นหนึ่งแล้วก็อาจจะตรงนี้โอ้ผมสามารถค้าของได้ด้วยโอเคผมทำ ไม้ก่อนแล้วกันไม้ผมสามารถไปทำโต๊ะครับได้คือผมจะอธิบายก่อนแล้วกันครับว่าการเล่นมาค่อนข้างจะเหมือน Minecraft skyblock อะไรเทือกนั้นน่ะคือจะบอกว่าเหมือนเลยก็ได้นั่นแหละโอเคผมทำโต๊ะครับมาก่อนเดี๋ยวผมก็จะวางไว้ตรงนี้นี่ผมก็สามารถ craft อุปกรณ์อะไรต่างๆได้อย่างดาบหินหรือว่าขวานอะไรเงี้ยโอเคเราขุดหินได้ใช่ไหมตรงนู้นเหมือนจะมีกล่องฮะแล้วก็มีแร่ด้วยซึ่งทางแบบเราต้อง parkour ไปอ่ะซึ่งมันค่อนข้างอันตรายอยู่นะผมว่าการ parkour ไปคงไม่น่า work มั้งแต่เราก็ไม่ค่อยมีบล็อกผมก็ไม่อยากใช้หินซะด้วยสิหรือลองไหมฮะ ลองดูไหมฮะคือถ้าเราไปเนี่ยเราก็มีโอกาสได้กล่องตรงนู้นนะเราอาจจะได้ของหรือว่าอะไรเรื่องนั้นมาก็ได้ มาการคุณจะต้องมีความเสี่ยงไป อุ้ยโอเคโอเคค่อยๆค่อยๆใจเย็นๆไปโอเคโอเคโอเคไปอุ้ยโอเคฮะ อุ้ยอ้าวผมตกเอ้าของไม่หายสวยในงานนี้ของไม่หายก็ไปสิครับไปเลยของไม่หายก็ผมไม่ต้องกลัวแล้วโอเคโอเคมีกล่องอุ้ยมีเพชรหนึ่งก้อนมีดาบมีธนูแล้วก็มีเหมือนอันนี้คืออะไรอะไดอารี่การผจญภัยผมขอเปิดอ่านได้ไหมผมได้มาหลายอันมากเลยเฮ้ยฉันคิดว่าคุณเห็นแล้วว่ามีเกาะลอยอยู่มากมายรอบๆสิ่งเหล่านี้มาจากนักผจญภัยรุ่นบุกเบิกมากมายและบางส่วนก็มาจากฉันตามหาพวกมันขยายเกาะของคุณด้วยบล็อกคุณสามารถหาบล็อกได้จากเครื่องมือขุดเหมืองและเขตพื้นที่ขุดเหมืองพื้นที่ขุดเหมืองเหรอ เอ้าผมโดนว่าไม่ได้ไงที่นี่คือที่ไหนฮะ แล้วภาพมันก็ดูเหมือนจะไม่โหลดด้วย ที่คือที่ไหน นี่อ้าวคือว่ามาฆ่าผมหรือไงโอเคแต่เราสามารถกดกลับบ้านตรงนี้ได้ฮะโอเคผมกลับบ้านแล้วกันผมไม่รู้ว่าเฮียแกพาผมไปที่ไหนโอเคผมกลับมาที่บ้านแล้วฮะโอเคเดี๋ยวผมจะลองอ่านไดอารี่อันอื่นดูนิดหน่อยอย่างเช่นแบบว่าอันเนี้ยโลกนี้โลกผู้ใหญ่นั้นน่าเบื่อพวกเขาจะไม่เขาเพราะว่าดูเหมือนจะเป็นเรื่องราวเนื้อเรื่องอะไรมากกว่าเพราะฉะนั้นผมจะขับข่าวไปเลยแล้วกันเนอะคือตรงนั้นเนี่ยดูเหมือนจะเป็นแร่ครับที่ผมไปอยู่ตรงนั้นแล้วแต่ผมจะโดน warp ไปสักทีนึงผมจะ warp ไปขุดแร่เฮ้ยแต่เดี๋ยวที่ขุดผมมาที่ขุดไม้โง่ๆนี่วะน่าจะยังขุดไม่ได้อาจจะต้องฟาร์มหินไปก่อนโอเคผมสามารถ craft อะไรได้ไหมผม craft ดาบได้แต่ผมว่าการลงทุนกับการทำที่ขุดหินเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์ไม่ใช่น้อยนะโอเคเอาหินก่อนแล้วกันฮะมาเรียบร้อยได้ที่ขุดหินมาแล้วโอเคโอ้เปิดจะเป็นการขุดที่คุ้มค่าอยู่เพราะว่ามันขุดเร็วไม่ใช่น้อยเลยนะเนี่ยตัดต้นไม้ตัดต้นไม้ตัดต้นไม้โอเคต้นไม้ก่อนเพราะผมว่าไม้นี่จำเป็นนะเพราะว่ายังไงเราก็ต้องสร้างบ้าน โอเคตัวมา4 อันแล้วฮะเอ้าขวานแตก ผมขุดจนขวานแตกเลยผมว่าเราต้องลงทุนในการค้าขวานใหม่นิดหน่อยเฮ้ยโอ้ไม่อันนี้คือขวานเหล็กเหรอคุณคือว่าเราใช้เพชรในการค้าด้วยเหรอโอ้ยเอาขวานไม้ก็พอแล้วกันเนอะเฮ้ยฮะตอนนี้คือผมได้ไม้มา20 อันผมสามารถเอาไปทำเป็นแบบนี้ไม้แบบสวยๆได้โอเคครับให้หมดเลยปุ๊บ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  เพราะว่าเราเนี่ยใช้ดินในการต่อไปนี่ไม่น่าคุ้มแล้วเพราะว่าดินของเราดูเหมือนจะมีจำกัดนะเพราะเราใช้ไม้ในการขยายพื้นที่ อุ้ยแต่ไม้มันก็เปลืองอ่ะผมสามารถทำอื่นทำให้ไม้ได้เยอะได้ไหมนี่ไง slab ฮะผมสามารถเอาไม้4 อันไปทำเป็นคล้ายๆ slab ไม้ครึ่ง6 อันได้โอเคมันก็คุ้มแหละป่ะ24 อันแล้วโอเคผมวาง slab ตรงนี้นี่นี่แล้วเขาก็ไม่รู้ฮะว่าเราใช้ไม้ครึ่งเดียว โอเคผมจะต่อข้างๆเพิ่มอย่างนี้ อุ้ยเกือบตกอันนี้ผมลืมดูแล้วก็ไหนที่ผมต่อผิดพลาดไปนี่ผมอาจจะต้องขุดนิดหน่อย คือจะบอกว่าไอ้ slab นี่เป็นอะไรที่ต่อค่อนข้างยากเลยก็ได้เพราะมันครึ่งเดียวแล้วมันก็เล็งยากนิดหน่อยอะนะเรียบร้อยทีนี้เราก็จะได้พื้นที่เพิ่มมาแล้วอีกนิดนึงโหผมเนี่ยเดี๋ยวจะทำตรงนี้นะใช้ไม้ต่อเยอะเว้ยไปตรงแถวๆนู่นเพราะผมจะทำเป็นพื้นที่คล้ายๆการปลูกต้นไม้โดยเฉพาะอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้เรายังไม่น่าพอเพราะฉะนั้นปลูกโง่ๆไปก่อนตรงนี้แล้วกัน โอเคไว้ตรงนี้ ตรงนี้ ผมปลูกตรงไหนอีกได้ไหม ผมจะไม่ได้แล้วฮะโอเคผมเอาดินมาวางตรงนี้ปลูกได้อีกหนึ่งสวยเสื้อนี้เกาะของเราพออีกไม่นานมันจะกลายเป็นป่ารกทึบแน่นอนเราจะกระโดดไปเอาแร่ตรงนู้นซะก่อนเพราะตอนนี้มือผมจะมีที่ขุดแบบดีๆแล้วถ้าขุดได้อยู่มั้งโอเคเราจะปากลัวไปฮะโอเค นี่ผมกลัวผมขุดแล้วมันแบบตกลงไปข้างล่างจังเลยขุดไม่ได้ฮะไอ้กล่องนี้ขุดไม่ได้อ้าว no มันตกไปข้างล่างโอเคอันนี้ไม่น่าตกนะฮะเอาเรียบร้อยได้ไปแล้วอันหนึ่งเรียบร้อยของคนดีไปแล้วจ้าดูเหมือนไอ้แรกที่ผมได้มานั้นคือผมเหมือนจะต้องเอาไปเผาในเตาด้วยใช่ไหมเอ๊ะอะไรเตาอ่ะอันนี้มั้งใช้หินในการทำแล้วก็เป็นเหลี่ยมๆเพราะว่าจะเป็นเตาแน่ๆหุย ผมเพิ่งสังเกตว่าแป๊บเดียวป่าเราโตแล้วคุณโอ้ยของโคตรดีดูเหมือนการใช้ชีวิตรอดของพี่หลังในรอบนี้เนี่ยจะเป็นไปได้ด้วยดีอยู่นะโอเควางไว้ตรงนี้คือผมได้เหล็กมาใช่ไหมแล้วก็ได้เชื้อเพลิงมาโอ้โหเขาคิดมาให้เราแล้วอ่ะคุณในระหว่างนั้นผมจะตัดต้นไม้รอไปพังๆแล้วกันแต่เอาจริงปลูกเชื้อผมก็ขี้เกียจตัดเหมือนกันนะมันก็ตัดเยอะอยู่นะแต่ละต้นเนี่ยเอาจริงผมก็ปลูกเยอะไปหน่อยละมั้งโอเคเราตัดสักต้นสองต้นก่อนน่าจะพอแล้วเดี๋ยวผมว่าผมจะลองไปตรงนู้นดูฮะผมเห็นมีกล่องอยู่ปึ๊บ ปึ๊บต่อมา โอเคอันนี้ทำเป็นทางขั้นๆไว้แล้วกันโอเคจะได้ไม่ตกเดี๋ยวเราทำทางสวยๆหน่อยเพราะว่ายังไงเนี่ยผมก็จะขยายแบบว่าข้างๆนะฮะข้างๆเนี่ยผมก็จะขยายให้เป็นแบบหมดเลยเราจะได้มีพื้นที่ในการสร้างนู่นสร้างนี่ไง แบบทำฟาร์มนู่นฟาร์มนี่ด้วยเดี๋ยวเราเอากล่องก่อนนะชึบอะไรอ่ะน้ำแข็งเหรอตอนนี้มี6อันแล้วที่แรกก็ได้น้ำแข็งมาซึ่งผมไม่รู้เลยซ้ำว่าผมจะเอาน้ำแข็งไปทำอะไรอ่ะแต่ก็เก็บไปก่อนแล้วกันส่วนนี้เราสร้างทับไปเลยเนาะโอเค เดี๋ยวนะคุณผู้ชมคือคนสามารถเอาไอ้ไม้อะไรพวกนี้ไปขายได้ด้วยอ๋อผมเพิ่งสังเกตนะว่าตรงนี้เขามีร้านค้านี่ตรงนี้เขามีร้านค้าด้วยโอ้ยเติมเงินจริงดิวะมันจะเป็นเหมือนแพ้เกาะโอดินสนับขาโอดินอ๋อในการช่วยไอ้เชือกนั้นฮะอุ้ยอันนี้ก็ดูจะคุ้มนะแต่ผมไม่ได้เติมไอ้นี้มาสิเขาเรียกว่า GQ ซึ่งมันเป็นเหมือน Robux หรือว่าอะไรเทือกนั้นอ่ะเราเล่นเองได้ฮะโอ้ยตอนนี้มันลดราคา 50% ด้วยดิ โอ้โหน่าเติมจัดๆนะลดราคาด้วยแต่เราไม่ได้เติมมาเสียดาย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมสามารถเอาไปซื้อพวกบล็อกอะไรพวกนี้ได้ใช่ไหมเครื่องขุดนี่คือเครื่องขุดเหรอเครื่องขุดชั้นกลางดูเหมือนเกมนี้มันจะแบบอะไรมากมายที่เราไม่รู้เว้ยคือมันไม่ใช่ skyblock ธรรมดาคุณผู้ชมมันเป็น skyblock ที่แบบมันอัปเกรดอีกเว้ย100,000เหรียญทองใช่ไหมน่ะงั้นก็ จัดไปมา100,000อะไรเจอครับเพราะว่าพี่หลังเขาอยากใช้ชีวิตแบบมัธยัสถ์เว้ยแต่ก็น่าขอนิดนึงขอนิดนึงโอเคผมสามารถซื้ออะไรได้บ้างผมสามารถซื้อดินได้ฮะอุ้ยอันนี้ดินเป็นอะไรที่ค่อนข้างคุ้มผมซื้อมาสักนี่ก่อนละกันซื้อมาสัก6อันก่อนผมจะเอาไปปลูกต้นไม้อะโอเคเดี๋ยวผมจะขุดต้นไม้ก่อนผมจะเอาไอ้พวกใบไม้เนี่ยไป ปลูกต้นไม้เพิ่มฮะเพราะว่ายังไงก็ตามถึงเราเติมกันมา100,000ก่อนเถอะเดี๋ยวก็คงว่ามันก็ต้องหมดแน่ๆดูเหมือนไอ้บล็อกไม้พวกนี้เราสามารถไปขายอะไรเท่านั้นได้ด้วยใช่เนี่ยธุรกิจชั้นดีเพราะไม่ผมว่าผมใช้ไม่นาน100,000ก็จะหมดไปแล้วล่ะเพราะฉะนั้นบล็อกไม้ก็น่าจะจำเป็นอยู่ฮะโอเคผมได้ต้นอ่อนมา9อันกลับมาอีกนิดหน่อยตรงนี้ผมจะขยายโซนปลูกต้นไม้ของผมฮะนี่เราต้องเข้าอยู่กับธรรมชาติเว้ยถึงว่าติดเกาะที่ข้างๆไม่มีหอยอะไรเลยก็ตามโอเคตรงนี้ก็วางหญ้าไปเฮ้ยผมว่าการใช้แบบนี้มันค่อนข้างยากนะคือบางทีมันก็วางติดบางทีก็วางไม่ติดอะแหมอันนี้เขาต้องศึกษานิดหน่อยแล้วแหละการใช้แบบเวนี่เนี่ยโอเคปลูกตรงนี้โอเคซึ่งมันอาจจะไม่ค่อยเสมอกันครับเพราะว่าผมยังเป็นมือใหม่อยู่นะเดี๋ยวเล่นไปเดี๋ยวก็เก่งเองแหละนะทำใจเถอะคลิปนี้ควรจะได้เห็นอะไรโง่ๆเยอะไม่สิจะบอกทั้งซีรีส์นี้เลยก็ได้อ๋อใช่คือซีรีส์นี้ผมจะเอาแบบว่ายาวๆเลยนะครับ skyblock อะแบบเอาชีวิตรอดไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยคุณเกมนี้มันแบบไม่ได้วันเดียวจบใช่ไหมมันต้องเล่นกันยาวๆโอเคข้อนี้ก็น่าจะเยอะพอแล้วมั้งส่วนเรื่องหินอะไรพวกนี้เนี่ยผมว่าตอนนี้ยังไม่ค่อยจำเป็นนะเพราะว่าเราต้องขยายเกาะก่อนเว้ยเฮ้ยต้นไม้ของพี่หลังเริ่มโตแล้วหูยังไวและนี่ก็คือทั้งหมดของการเอาชีวิตรอดในเกาะท้องฟ้า EP แรกฮะตอนนี้อยู่กันในป่าสายเขียวของพี่หลังเขารูปใบว่าใช่เลยนะซึ่งก็จบคลิปเนี่ยทาง Blockman GO เขาฝากอะไรผมมานิดหน่อยคือกิจกรรมแจก GQ ที่แค่คุณอัพโหลดคลิปเล่นเกม Blockman GO ลง YouTube หรือไม่ก็ TikTok ก็สามารถรับGQ หรือว่าคล้ายๆ Robux ในเกม Roblox อะไรเทือกนั้นได้ฟรีใช่ย้ำครับว่าฟรีซึ่งเราผมคงต้องทำแน่ๆส่วนใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเด้อแล้วก็จะจากคลิปที่ผมขอ200ไลค์ก็พอเจอกันคลิปหน้าครับ bye